พรานเฒ่าเล่าเรื่อง ตอนที่สิบสอง คลังอาวุธปริศนา ประพันธ์โดยอคิลา หลังจากที่ทั้งสี่คนได้นมัสการท่านครูบา ให้มาตรงบริเวณที่คณะทั้งสี่ได้ตั้งเต็นท์ที่ค้างแรมไว้อยู่ก่อนหน้าแล้วนั้น ผานจะพือก็รีบวิ่งล่วงหน้า เข้าไปตะเตรียมปัดกวาด ปูผ้าตรงบริเวณระเบียงชายคาของอาคารร้างแห่งนั้น ให้ท่านครูบากินสาบสางของเจ้าสมิงสางเจยังคงลอยคละคลุ้งไปทั่วทั้งบริเวณโดยรอบของสถานีตรวจสินค้าร้างแห่งนั้น แสดงว่ามันคงจะซุ่มดูชาวคณะในบริเวณรอบๆสถานีตรวจสินค้าร้างแห่งนี้เป็นแน่แท้ความอาฆาตพยาบาทของมันคงจะมีมากล้นเหลือขนานับ เสียงนกและสัตว์กลางคืน บินและกระโจนเกาะดัง เป็นแนวตามเสียงที่ชาวคณะคิดว่าต้องเป็นไอ้สมิงผี มันคงเดินดูเรารอบๆม่านอาคม ที่ท่านครูบาลายมนกันไว้ในบริเวณโดยรอบเป็นแน่ นมัสการครับท่านครูบา เสียงพานจะพือเอ่ย อาตมาขอบใจพวกโยมมาก ท่านครูบาเอ่ยขึ้นมาเสียงเรียบ ไอ้เจ้าสางแจ มันคงยังวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ ข้าสัมผัสได้ ท่านครูบาเอ่ยขึ้นอีกครั้ง กลิ่นสาบสางมันยังลอยมา ข้าได้กลิ่นของมันชัดเจนเหมือนกัน ผู้ใหญ่เอ่ยขึ้น แต่พวกโยมไม่ต้องกลัวไปดอก มันดอดเข้ามาไม่ได้แน่นอน ถ้ามันฝืนที่จะเข้ามา จิตในร่างเสือ มันอาจจะหลุดลอยออกไป และอาจจะไม่สามารถเข้าร่างเสือได้อีก อาตมาว่าเจ้าสางแจ มันคงจะไม่อยากเสี่ยง ท่านครูบาเปยขึ้น แล้วท่านครูบามาได้อย่างไรครับ ข้ายังเปยกับพ่อผู้ใหญ่อยู่เลยว่า ถ้าขากลับหลังจากที่พบร่างของซอมู และนำร่างกลับไปที่หมู่บ้านเรียบร้อยแล้ว ข้าจะไปนมัสการท่านครูบา เพื่อไปขอของอาคมต่างๆไว้ มาเพื่อป้องกันภัย และในตอนล่าไอ้เจ้าสมิงสางแจ ผานจะพือเอ่ยขึ้น อาตมารู้เหตุการณ์ด้วยญาณของอาตมา ตั้งแต่พวกโยมออกจากหมู่บ้านและก็รู้ว่าเจ้าสางแจ มันติดตามพวกเจ้ามาตลอด ตั้งแต่ตอนที่นายตำรวจ แวะไปตะเวนซุ่มดู ที่ปางไม้เถื่อนนั้น ท่านครูบาไขความให้ทั้งสี่ฟัง ทั้งสี่คน ได้ฟังท่านครูบา บอกเล่าความเป็นมาอย่างนั้น ก็สำนึกในเมตตา ที่ท่านพระครูนั้น มีกับทุกๆคน ส่วนเครื่องรางของขลัง พวกโยมไม่ต้องเป็นห่วง อาตมา นำติดตัวมาให้พวกโยม อาตมาขอให้พวกโยมจำไว้อย่างหนึ่งว่า อันว่าเครื่องรางของขลังอันใด ก็ไม่เท่ากับ ความดีที่เรานั้น มีติดตัวมา ถ้าทำชั่วเลวทรามต่ำช้า ของอาคมที่มีมันก็จะกลับกลายเป็นของดำกลับมาทำลายตัวของตัวเอง ท่านครูบาเอ่ย พันทุกคน ก็พนมมือฟังอย่างตั้งใจ แล้วท่านพระครูรู้ไหม ว่าร่างของเจ้าซอมูลูกชายของฉันอยู่ที่ใด เพราะร่างของซอมู คุณนะได้ฝังร่างไว้มันเหมือนมีรอยลากไปไว้ที่ไหนสักแห่งนะครับ ท่านผู้ใหญ่เอ่ยถามท่านครูบา พวกโยมตามอาตมาเข้ามาสิ ท่านครูบาเอ่ยออกมา พร้อมสร้างความฉงนสนเท่มิน้อย และท่านครูบา ก็ได้ลุกเดิน นำทั้งสี่คนเข้าไปภายในอาคารร้าง อันรกและมืดแต่ยังพอมีลำแสงลางๆจากกองไฟ ของชาวคณะจุดอยู่ด้านนอก สะท้อนเข้ามาเป็นจุดๆผ่านช่องหน้าต่าง ที่แตกหักเป็นซากปรักหักพัง ทั้งสี่คน ก็คว้าอาวุธปืนประจำกาย ติดตัวไป ทยอยเดินตามท่านพระครู เข้าไปที่ด้านในอาคาร ผานขม ไม่ลืมคว้าหยิบไฟฉายสามท่อน ติดมือเข้าไปด้วย ท่านพระครู เดินเข้ามาบริเวณโถงกลางห้อง ซึ่งมีเป็นช่องกระดานไม้ อยู่เบื้องล่างด้านบนช่องปกคลุมด้วยหญ้าขึ้นรกทึบ กลิ่นไอดินลอยขึ้นมาเตะจมูกทั้งสี่เพราะด้วยความชื้นในอากาศช่วงนี้ มันมีมาก พวกโยม มาช่วยกันงัดแผ่นกระดานไม้ ขึ้นมาที พระครูเปยขึ้น สิ้นเสียงเอ่ยจากพระครู ผานขม ผานจะพือก็กระโดดเข้าไป ที่ด้านหัวและด้านท้ายเล่งเอามือ ดึงแผ่นฝาไม้กระดานเก่าๆนั้น ออกในทันที ผู้ใหญ่นั้น ปืนประทับบ่ายืนคุมเชิงให้ทั้งสองอยู่ คุณนะ เอาปืนสะพายไขว้หลังเสร็จก็เข้าช่วยยกแผ่นไม้กระดานแผ่นนั้นอีกแรง ระหว่างที่คุณนะ ผานขม และผานจะพือกำลังดึงแผ่นกระดานเก่า ยกขึ้นมาอยู่นั้น ทั้งสาม ก็ได้ยินเสียงขู่ฟอฟอ มาจากทางใกล้ๆกับบริเวณไม้กระดานเก่านั้น พันทันใด ก็มีร่างเงาทะมึน ยืนอยู่ตรงบริเวณด้านนอก สะท้อนสาดเงาเข้ามา ในบริเวณภายในห้อง ทุกคนอยู่นิ่งๆกันก่อน เสียงผู้หญิงสาวเสียงใส แต่เข้มแข็งในที อายุน่าจะลาวๆไม่น่าจะเกินเบญจเพส พันล่างนั้น ก็ส่องไฟ ไปยังที่มาของเสียงนั้น พันปรากฏ ร่างเจ้าจงอางตัวเคือง ขดตัว พร้อมชูคอแผ่แม่เบี้ย พร้อมป้องกันภัยจากศัตรู ที่มาลุกลานที่ของมัน ร่างหญิงสาว ในท่าทีที่ทะมัดทะแมง พร้อมปืนประทับบ่า ในท่าพร้อมยิง ไปที่เจ้าเห่าดงแล้วในตอนนี้ เสี้ยววินาทีนั้น ทุกคน ผันหันไปมองล่างล่างนั้น เมื่อวิเคราะห์ดูแล้ว น่าจะเป็นคนของทางการ แต่งตัวชุดเครื่องแบบหน่วยทหารราบ ทหารผู้หญิงท่าทางทะมัดทะแมง ก้าวผมยาวของเจ้าหล่อนรัดเรียบร้อย สวมหมวกใบเล่สะพายอาวุธเครื่องหลังครบชุด หน้าตาผิวพรรณ ท่าทางประหนึ่งว่าเป็นผู้ดีจากในเมืองกรุง สวมชุดเครื่องแบบลายพรางทหาร หลุดเข้ามาในป่าดงดิบ ท่านครูบา ทำมือเสมือนห้าม ไปทางนายทหารหญิงคนนั้น นั่นคือเพื่อนของเจ้า จำไม่ได้หรือ พันท่านครูบา ก็เดินเลียบนิ่ง เข้าไปใกล้ที่เจ้าเห่าดงตัวนั้น แล้วก็พนมมือ ยกมือบริกรรมคาถาขึ้น แล้วก็เป่าไปทางเจ้าเห่าดงตัวนั้น สักพัก มันก็ค่อยๆชูคอหมอบลงและเลื้อยหนีออกไป ทางช่องผนังที่แตก ออกไปที่ราวป่าด้านข้างอาคาร คุณนะ ผู้ใหญ่ ผานขม และผานจะพือ ต่างก็พิศวงกับเหตุการณ์ที่ปรากฏขึ้นตรงหน้า ร่างของนายทหารหญิงคนนั้น มาได้อย่างไรกัน และเจ้าเห่าดงตัวนั้น ที่ท่านครูบา บอกว่าเป็นเพื่อนของนายทหารสาว ทั้งหมด เป็นสิ่งที่ทุกคนในคณะนั้น สงสัยและเป็นคำถาม ที่ทุกคนอยากรู้ในเวลานี้ พวกโยม ช่วยกันยกขึ้นมาเถอะ ไม่มีอะไรแล้วละ แล้วทั้งสี่ ก็ช่วยกัน ยกแผ่นไม้กระดาน แผ่นไม้กระดาน ช่องว่างประมาณ กว้างยาว หนึ่งคูณสองเมตรเห็นจะได้ ถ้าคะเนจากสายตา ผานจะพือ ทำการส่องไฟ ไปที่ด้านล่างช่องลับนั้น สิ่งที่ปรากฏ ทำให้คณะทั้งสี่คนนั้น หายเหนื่อยทันที ร่างของซอมู ที่ถูกผ้าห่อไว้อย่างเรียบร้อย วางอยู่ใต้กองคลังแสง อาวุธสงครามกองมหึมา ทั้งปืนประจำกาย สั้นยาวเครื่องกระสุน ลูกระเบิด เครื่องยิงลูกระเบิดชนิดต่างๆและอื่นๆอีกมากมาย เป็นห้องใต้ดิน ลึกเข้าไป ไม่ต่ำกว่าสิบเมตร ทั้งด้านกว้าง และด้านยาว ความสูงของห้องนั้น ประมาณสองเมตรคะเนจากสายตา กลิ่นอับดินที่ชื้น และกลิ่นดินปืน ลอยคะคุ้งขึ้นมาในทันที หลังจากเปิดช่อง ทุกคนนั้นหายเหนื่อยแล้วในตอนนี้ คุณนะพ่อผู้ใหญ่ ศพของซอมูมาซ่อนอยู่ในคลังเก็บอาวุธนี้ ผานจะพือเอ่ยออกมาอย่างดีใจ ทุกคน ก็ค่อยๆยกร่างของซอมูขึ้นมา จากห้องใต้ดินนั้น นำมาวางไว้บริเวณที่เหมาะที่จะทำการเคลื่อนย้ายร่างได้ง่ายตอนที่ทางศูนย์บก.ส่งกองกำลังสนับสนุนทางอากาศมาทยอยขนย้ายทยอยขนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆดูจากจำนวนที่วัดจากสายตาที่เห็นแล้วนั้นการขนย้ายต่ำๆไม่น่าจะน้อยกว่า ห้าถึงหก เที่ยวเป็นแน่ ขอบคุณท่านครูบามากเลยครับ ผู้ใหญ่เอ่ยออกมา แล้วร่างของซอมูมันเข้ามาอยู่ในห้องใต้ดินนี้ได้อย่างไรกันขอรับท่านพระครู ผานขม เอ่ยถามท่านพระครู ด้วยความสงสัย อาตมา กับนายทหารหญิงคนนั้น นำร่างซอมู มาซ่อนไว้ในนี้เอง เพราะอาตมารู้ว่า พวกโยมต้องมาณสถานที่แห่งนี้อยู่แล้ว ท่านพระครูตอบออกมา ทุกคนผันหันซ้ายและขวา หาร่างนายทหารหญิงคนนั้น โดยรอบปรากฏว่า ไม่พบร่างของเจ้าหล่อนเลยแม้แต่น้อย พวกโยม ไม่เห็นพวกเขาแล้วละ ท่านครูบาเปยขึ้น พวกเขา ท่านพระครูหมายถึงอย่างไรหรือครับ คุณนะ เอ่ยถามท่านพระครูออกไป ด้วยความสงสัย ทหารหญิงผู้นั้นเป็นวิญญาณที่สิงสถิตณที่แห่งนี้เป็นเวลาเกือบสิบกว่าปีมาแล้ว พวกเขาเหล่านี้ ตายในสนามรบตั้งแต่ตอนที่ มีกรณีพิพาทระหว่างชายแดนกันในเวลานั้น แล้วงูที่พวกโยมเห็น ก็เป็นเพื่อนนายทหาร ที่เขาตายในสนามรบ แล้วกลับมาเกิดเป็นงู คอยเฝ้าอาวุธที่ตกค้างของทางการ ด้วยสัญญาเก่า ที่เคยมั่นหมาย จิตมันก็จะผูกพันกัน อยู่อย่างนี้ไม่มีสิ้นสุด ท่านพระครูเปยขึ้น พวกโยมอยากเห็นพวกเขาไหมล่ะแม้พวกเขา จะเสียชีวิตในหน้าที่ไปแล้ว ดวงจิตของพวกเขาเหล่านั้น ยังคงทำภารกิจของเขาอยู่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายคือปกป้องอธิปไตย พันท่านครูบา ก็บริกรรมคาถาทำพิธีเบิกเนตรให้กับทั้งสี่ เหล่าทหารกล้าทั้งชายหญิงพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมสรรพ วิ่งสลับกันไปมาชุลมุน ตามหน้าที่ที่ตัวเองได้รับมอบหมาย บางก็วิทยุสั่งการ เรียกประสานงาน เสียงยิงปะทะกันนั้น ดังไม่ขาดสาย ทั้งแค่ ที่หน่วยเสนารักษ์แบกทหารที่บาดเจ็บจากการปะทะ วิ่งมาจากแนวหน้าที่ปะทะ ผันสายตา ก็ไปจับจ้องหมอทหารหญิง ที่กำลังทำการรักษาพลทหารที่บาดเจ็บ รูปร่างและหน้าตาเหมือนกันยังกับแกะ ที่ชาวคณะ เห็นร่างในเมื่อครู่ ทุกคนนั่งนิ่งมอง เหมือนดูหนังฉาย แต่ภาพที่ปรากฏตรงหน้า มันช่างเสมือนจริงยิ่งนัก ตอนหนึ่ง เหมือนต้องทำการล่าถอยในที่สุด เนื่องด้วยฝ่ายเราถูกโจมตีอย่างหนักจนต้องส่งกำลังพลที่เหลือกลับ ก่อนที่จะเกิดการสูญเสียชีวิตมากไปกว่านี้ และได้มีการเก็บซ่อนอาวุธต่างๆเอาไว้ ภายในห้องลับที่เราเจอในตอนนี้นั่นเอง สักพัก ภาพทั้งหมดนั้น ก็ค่อยๆเลือนหายไป เหลือแต่ความมืดสลัว นายทหารผู้หญิง คนที่พวกโยมเห็นเป็นหมอทหารที่แคมป์ทหารแห่งนี้ เธอเสียชีวิตที่นี่ และดวงจิตของเธอก็ยังสถิต อยู่ณที่แห่งนี้ ท่านครูบาเอ่ยขึ้น ทุกคนพยักหน้ารับท่านครูบา และเข้าใจทุกอย่างแล้วในตอนนี้ ความอาถรรพ์ ในดงสมิงดำนี้ มีมากมาย เหลือที่จะคณานับจริงๆงั้นเดี๋ยวผมขอวิทยุแจ้งไปทางศูนย์บก.ในตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้ทางศูนย์บก.จะได้นำกองกำลังสนับสนุนทางอากาศมาช่วยเราตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ แล้วก็ จะได้นำร่างซอมู ล่วงหน้าไปก่อนด้วยครับ พันคุณนะ ก็หยิบวิทยุทหารแจ้งกลับไปที่ศูนย์บก.ในทันที แม้ค่ำคืนที่ดึกสงัดในเวลานี้ จะน่าสะพรึงกลัวสักเพียงใดนั้น ทุกคนก็อุ่นใจที่ท่านครูบานั้นเข้ามาโปรดถึงสถานที่ที่เราได้บุกป่าฝ่าดงลึก เข้ามาไกลบ้านจากหมู่บ้านกะเหรี่ยง พวกโยมพักผ่อนเอาแรงกันก่อนเถอะ เดี๋ยวเช้าต้องช่วยทางการเขาขนลำเลียงอาวุธกันอีก ท่านครูบาเอ่ยขึ้น เสียงไก่ป่าขันดังมาจากราวป่า กลิ่นควนจากกองฟืนที่มอดดับลงไปแล้ว ส่งกลิ่นหอมกุ่นเตะที่จมูก น้ำค้างตามยอดหญ้าสะท้อนแสงระยับเมื่อกระทบแสงยามเช้า เสียงสัตว์เท้ากีบออกมากินลูกไม้ ได้ยินเสียงไปไม่ไกลมากนัก ทั้งสี่คนนั้นยังไม่มีท่าทีว่าจะตื่น อาจเพราะด้วยความอ่อนล้าจากเมื่อค่ำคืนผ่านมา ท่านครูบานั้นก็ยังคงนั่งกรรมฐานในอากัปกิริยาที่สงบนิ่ง ไม่ถึงห้านาที พันก็มีเสียงใบพัดเหล็กตีกระทบกับอากาศในยามเช้าตรู่ดังลอยมาทางฝั่งทิศตะวันออกจากทางศูนย์บกเสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนทำให้ทุกคนสะดุ้งตื่นขึ้นมา เฮลิคอปเตอร์รุ่นฮิวอี้จำนวนหนึ่งลำพร้อมกำลังสนับสนุนที่อยู่บนเครื่องกำลังค่อยหย่อนเครื่องลงมาอย่างช้าๆ พร้อมกับลมพัดกิ่งไม้ใหญ่บริเวณลานโล่งนั้นเอียงกันไปเป็นแถบๆและเสียงที่ดังคับราวป่าแถบนั้นในยามเช้าตรู่คุณนะรีบวิ่งฝ่าลมพันเอามือป้องบริเวณดวงตาไว้กันฝุ่นละออง วิ่งสวนลมเข้าไปที่บริเวณเฮลิคอปเตอร์ที่ทางการจอดอยู่กลางลานโล่งนั้น หน่วยกองกำลังสนับสนุนทยอยกระโดดลง ก่อนที่เครื่องนั้นจะแตะถึงพื้น ก่อนที่จะทำท่าถามคุณนะพันนายตำรวจก็ชี้ไปทางอาคารร้างที่อยู่เบื้องหลัง กองกำลังสนับสนุนพยักหน้ารับ แล้ววิ่งเข้าไป ที่จุดซ่อนคลังอาวุธในทันที คนที่ลงมาเป็นคนสุดท้าย ก็คือ หัวหน้าชุดปฏิบัติการลาดตระเวน ในภารกิจนี้ คือผู้พันเอกนั่นเอง คุณนะ ทำท่าวันทยาหัตถ์ผู้พันเอก อย่างชายชาติทหาร ทำได้ดีมากๆนะ ผมดูคุณไม่ผิดจริงๆ ผู้พันเปยขึ้น ครับผม คุณนะตอบรับ ตามสบายเถอะ ประเดี๋ยว เราเข้าไปเอาคลังอาวุธกัน ฉันมีทหารเสนารักษ์มาด้วย มีใครป่วยไม่สบายเป็นอะไรไหม เสบียงเราก็เอามาพร้อม พันเอกเอ่ย ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ